สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง I am CHANAPEE กันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาถามว่า มีใครผ่านด่านที่ 27 ได้บ้างครับ เกม แมปนี้นะครับ Speed Run 4 นะครับ มีใครผ่านด่านที่ 27 ได้บ้างครับ ผมเล่นมา 3,000 วินาทีแล้ว ก็ประมาณนานอยู่นะครับ ยังผ่านไม่ได้เลย ไปได้มากสุดก็สักครู่นะครับ เนี่ยครับ ไปได้มากสุดก็ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวไปได้มากสุดก็แค่โคนอันนั้นนะครับผมนั่นนะครับ ผมเลยจะมาถามว่า ไอคนเนี้ยเขาโปรหรือเปล่านะครับผม นี่ ถ้าใครบอกว่ามันเล่นผ่านได้จริงๆ บอกหน่อยครับ เล่นผ่านได้อย่างไงนะครับผม ใครที่เล่นผ่านได้คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ